ว่าเฮาสร้างพระพุทธเจ้าห้าพระองค์บ่ หรือว่าเป็นหยังคือนิยมสร้างพระพุทธเจ้าหลายหลากสี เฮาสร้างพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ บ่แม่นว่าห้าพระองค์ สร้างในความหมายฉัพพรรณรังสี ฉัพพรรณรังสีหมายถึงว่าแสงสว่างแห่งปัญญาที่พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ เพิ่น ให้ความสว่างให้ความส่องทางให้กับหมู่สัตว์โลกทั้งหลายได้เดินตาม บ่แม่นพระพุทธเจ้าห้าพระองค์เด้อมีหกพระองค์แล้วนี่ <laughs> เออเรียกว่าฉัพพรรณรังสี เป็นแสงสว่างแห่งปัญญาของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์เฮาสร้างด้วยความตั้งใจด้วยความเต็มใจและบริสุทธิ์ใจ ในการที่บูชาคุณ เออบูชาคุณของพระพุทธเจ้า ซึ่งเป็นความยอม เฮายอมเฮาเคารพ ด้วยความบริสุทธิ์ใจบ่มีข้อโต้แย้งบ่มีข้อกังขา เออศีโลลาภให้เบิด ทุกถ้อยคำคดีความที่พระพุทธเจ้าแสดงมา เออเฮาสร้างด้วยความบริสุทธิ์ใจตัวนี้ เฮาบ่ได้สร้างเพื่ออย่างอื่น <coughs> และก็เพียงแต่ว่า โดยการใส่พระพุทธรูปหรือทุสเจดีย์ที่สร้างอุทิศตรง กับพระพุทธเจ้านี่เฮาเต็มใจเฮาบริสุทธิ์ใจ และก็สิเป็นเครื่อง อย่างหนึ่งว่าให้ทุกคนสละ ความเห็นแก่ตัว สละออกในความใดความดีความมีความเป็นและสละกิเลสตัวเองออกแน่ เพื่อมาร่วมสร้างองค์พุทธ ปฏิมากรอันเป็นโตโตแทนหรือองค์แทนเป็นวัตถุแทนเพิ่นก็อาศัยร่างกายวัตถุธาตุอันนี้แหละเป็นเครื่องแสดงธรรม เป็นวิมุตติที่เพิ่นนำออกมาก็ต้องอาศัยสมมุติก็คือพระพุทธรูปกายรูปเหมือน นะ เป็นแบบอย่างแนวทางทุกคนได้ อย่างน้อยๆเฮาก็ตามธรรมดาแล้วคนเฮาก็ต้องการเห็นรูปวัตถุคือกันนั่นแหละที่สิเว้าเอาตะแก่นเลยมันก็เว้าไปบ่ได้ดอกเพราะว่าวิมุตติเว้าบ่ได้ มันมีทาง นั่นแหละก็เลยต้องเอาตัวนี้เป็น หนทางเป็นแนวทางเออ ก็เลยว่าเอาทานนั่นแหละขึ้นต้น ทานจากสมบัติที่เฮามีอยู่หามาได้แม้นคนละหนึ่งบาทสองบาทหรือผู้บ่มีเลยก็ตาม ใส่กำลังแรงกายทานด้วยความบริสุทธิ์ใจ เออมา ปัดลานบัดกวาดพระเจดีย์หรือหนึ่งบาท หรือบ่มีเงินหยังก็สร้างเถอะกำลังแรงกายเจ้าของมันมีอยู่นั่นแหละ เป็นเครื่องตัวอย่างแนวทางพุทธเจ้าเฮาพาสละมาแนวใดเฮาก็เดินตามแนวนั้นแหละ บางพระชาติพระองค์ก็เป็นคนทุกข์ยากเป็นมหาทุกขตะ เออหาขอทานกินก็มี แต่ว่าเพิ่นบ่มีเงินทานคือหมู่เพิ่นก็ใช้กำลังเพิ่นเด้ล่ะ จังซี่ หลายๆแบบหลายๆอย่างล้วนแล้วแต่ว่านำพาเฮ็ดนี่เนี่ยเพื่อให้ผู้คน สละเวลาอันเห็นแก่ตัวของเจ้าของเองสละเงินที่หามาได้ด้วยความเห็นแก่ตัว เออสะสมไว้กินเองหรือเบื่อบางที่ก็เอาไว้ถ้าข่มเหงผู้อื่นจังซี่ให้สละสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ออกมา เออเฮ็ดเพื่อผู้อื่นลองเบิ่งดู อ่าที่แรกก็เริ่มจากหน่อยล่ะจากผู้ละบาท บาทสองบาทไปเรื่อยๆแล้วมันก็คอยเกิดความเคยชินในการเสียสละของที่เจ้าของมีอยู่แต่ นั่นแหละ <coughs> เฮา เห็นความสำคัญในสิ่งที่พระองค์ ปัญญาอันลึกล้ำการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าเฮาเนี่ยเป็นของที่ยากยิ่ง ที่นำพาแต่ว่าเพิ่นก็ใส่ ความเมตตาความกรุณาความมุทิตาความอุเบกขาเป็นเครื่องประสานสมานมิตร ให้แด่สัตว์โลกทั้งหลายอยู่นำกันด้วยความ สงสารด้วยความพึ่งพา เออนี่แหละ สิ่งที่ บ่ต้องบังคับบ่ต้องใส่อาวุธบ่ต้องใส่อำนาจใดๆ ในที่พระศาสดาของเฮา นำทางให้หมู่สัตว์โลกทั้งหลายให้อยู่ร่วมกันด้วยความสันติและสันติสุข ก็คือเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานี่เอง ธรรมะนี่จึงเป็นความจริงของโลกธรรมะนี่คือความจริงของหมู่สรรพสัตว์ทั้งหลายปรารถนาและต้องการเสมอกันเบิดบ่เกี่ยวกับว่าศาสนา ธรรมะนี่บ่เกี่ยวกับศาสนาเป็นความจริงโดยแท้ บ่มีผู้ใดอยากถูกรังแกข่มเหงบ่มีผู้ใดอยากถูกฆ่าบ่มีผู้ใดอยากถูกลัก เบียดเบียนรังแกบ่มีจักคนนี่คือธรรมะเออบ่แม่นว่าพุทธศาสนาอย่างเดียว คำว่าพุทธะแปลว่ารู้นี่ถ้ามันรู้จังซี่แล้วมันก็บ่กล้าข่มเหงผู้อื่น จักว่าล่ะเพราะว่าบ่มีผู้ใดต้องการที่ให้ผู้อื่นมาข่มเหงเขาคือกัน นั่นแหละ พระศาสดา บุคคลผู้ควรก็ทำตามบุคคลผู้ควรเดินตามด้วยคำว่าศาสดา เออบ่ทันได้เกี่ยวคำว่าศาสนาพุทธคริสต์อิสลามนี่ยังเป็นอัตตานี่ยังเป็นตัวตนอยู่ เออแต่ว่าเฮาใส่คำว่าธรรมะ เออเป็นเครื่องเชื่อมต่อประสานสมานมิตรโดยอาศัยแนวทางของพระพุทธเจ้า เจ้าแห่งผู้รู้เด้บ่ได้แม่นอัตตาอีกเด้อันนี้ก็เลยบ่ได้แม่นว่าศาสนาพุทธเด้อันนี้ก็เป็นเจ้าแห่งผู้รู้เป็นบุคคลนำความจริงของโลกความจริงของจักรวาลความจริงของ ความเป็นไปของหมู่สัตว์ทั้งทั้งทั้งเกิดทั้งทั้งดับออกมาแสดงเผยแผ่เพิ่นก็เลยเอาความเมตตานี่แหละ เป็นเครื่องประสานสมานมิตรให้แก่สัตว์โลกบ่ได้เกี่ยวกับ ศาสนาใดๆทั้งสิ้น สัตว์ทั้งหลายมัน พวกหมูหมาช้างม้าวัวควายนี่ เออมันสิมีศาสนาทางใดโดยเฮาเข้าใจก็ดี เออเวลามันจากกันมันก็ไห้คือกันนั่นแหละเนี่ยเห็นบ่ล่ะฆ่าลูกมันมันก็ไห้ฆ่าพ่อฆ่าแม่มันมันก็ไห้คือกัน มันก็มีความ รักความ อาลัยอาวรณ์ซึ่งกันและกันนี่บ่หาแต่ว่าคนเลย เออจังซั่นแหละ หมาก็คือกันอยู่ลองเบิ่งเอาลูกมันไปเบิ่งดูมันก็ไห้นำคือกันนั่นแหละนี่แม้ธรรมะคือความจริงแหม เพิ่นจึงเอาความเมตตานี่แหละเป็นเครื่อง ประสานสมานมิตรให้แก่สัตว์โลกนำแนวทาง เผยแผ่ความจริง ให้สัตว์โลกได้ ได้มีความเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน และอำนาจอันนี้บ่ได้ต้องบังคับบ่ได้ใช้ศาสตราวุธ คำว่าอำนาจนี่เลย เหนืออำนาจใดๆทั้งปวงคือทิพยอำนาจแห่งความเมตตาอันออกจากมาน้ำพระทัยของพระพุทธเจ้าเฮานี่ นี่เฮาสร้างเพื่อ ถวายบูชาพระปัญญาของพระองค์ซึ่งเลยพระปัญญาเฮา เออเป็นอจินไตยที่เฮาบ่อาจสามารถค้นหรือคาดคะเนได้เฮาก็เฮ็ดได้แต่ว่าสร้างอันเป็นอุเทสิกะเจดีย์นะสร้างรูปเหมือนพระพุทธเจ้านี่เป็นอุเทสิกะเจดีย์บ่ได้สร้างอิฐบ่ได้สร้างปูนพี่มันออกจากความบริสุทธิ์ใจที่เฮาต้องการสร้างพี่ต่างหากบุคคลผู้นี้รูปร่างหน้าตาแบบนี้แม้นเฮาบ่เคยเห็นก็สร้างก็เป็นสัญลักษณ์อันหนึ่ง บุคคลผู้นี้ควรกระทำตาม นั่นแหละมีบุคคลผู้เดียวเท่านั้น ที่สามารถเฮ็ดให้สัตว์ทั้งหลายเวียนว่ายตายเกิดและออกจากความ เกิดได้ทั้งสั้นแหละเมื่อมีความเกิดก็ต้องมีความบ่เกิดมีคนผู้เดียวเท่านี้ ก็เลยว่าพุทธเจ้าทุกพระองค์เสมอเหมือนกันเสมอกัน บุคคลที่เสมอกันด้วย ความเสมอภาคกันคือคือมีเฉพาะพุทธเจ้าเท่านั้นนึกว่าเฮาสร้างพระ นี่บ่แม่นพุทธเจ้าห้าองค์หกองค์อีหยัง แต่ว่าสร้างเป็นตัวแทนสื่อสัญลักษณ์แห่งพระปัญญาอันลึกล้ำเข้าไปสู่ความเป็นวิมุตติ เออ เลยเอิ้นว่าฉัพพรรณรังสี โลกทั้งหลายเขาสรรเสริญยกย่องคนมีอำนาจ เออว่า เป็นผู้บังคับข่มเหงอิหยังใดหรือสิเป็นอำนาจในการปกครองอิหยังก็แล้วแต่เฮาก็เลยสร้างในรูปสัญลักษณ์แห่งว่าเป็นจักรพรรดินั่นเอง โลกเขานิยมจักรพรรดิเป็นที่น่าเกรงขามแต่อันนี้เฮาเฮ็ดเป็นพุทธจักรพรรดิ เออ อันเป็น อำนาจแห่งเมตตาต่างหาก หรือฉัพพรรณรังสีอันเป็น แสงสว่างแห่งปัญญาที่พระองค์ไปค้นพบค้นพ้อมาต่างหาก แล้วจังว่าออกมาแสดง <coughs> พาเหตุพาสร้างอันนี้ให้มันซึมซับเอาเนื้อหนังเอ็นกระดูกเพิ่นในที่ละเล็กที่ละน้อยไปบุคคลผู้นี้ควรกระทำตามแบบนี้ เออ เพิ่นบ่ได้ใส่สาตาวุธทั้งใดเด้นี่มาบังคับข่มเหงให้เฮาเฮ็ดแต่ว่าเป็นความ เคารพนอบน้อมเป็นความยอมเป็นความที่ถกเถียงบ่ได้บ่มีข้อกังขาใดๆกับพระองค์ เออพุทธเจ้าเสมอด้วยพุทธเจ้าเฮาจึงว่าเฮาสร้างพุทธเจ้าทุกพระองค์นั่นแหละ เออเป็นตัวแทนเป็นสัญลักษณ์เป็นฉัพพรรณรังสี เรียกว่าพุทธ จักรพรรดิที่เฮาสร้างอยู่นี่เป็นสัญลักษณ์คำว่าสีเนี่ยนะ มันก็เหลื่อมประกายผึกแน่ขาวแน่เออเหลืองแน่ก็เบิ่งแน่นี่แหละมันก็บอกบ่ถือคือกันเฮาเฮ็ดได้ส่ำนี้ปัญญาเฮามีส่ำนี้หรือว่าว่าบ่มีปัญญาเลยพุ่นล่ะ มีแต่เฮ็ดตามซื่อ จังว่าบ่ได้แม่นว่าพุทธเจ้าห้าองค์หกองค์อิหยังเด้อเป็นฉัพพรรณรังสีเป็นเครื่องบูชาคุณของเพิ่น เออเป็นแสงสว่างทางปัญญาอันเลยปัญญาเข้าไปอีกคือวิมุตติเฮาก็สามารถเฮ็ดได้แค่นี้และนำพาทุกๆคนเห็นคุณงามความดีอันสำคัญเป็นบุคคลที่ควรก็เดินเดินตามคือพระศาสดา ศาสะนี่แปลว่าหนทางเดินดามาจากคำว่าอัตตาหรือเอ่นว่าศาสดานี่บุคคลผู้ควรกระทำตาม ศาสนาก็หมายถึงทางเดินคือกันแต่ว่าพุทธเขามาใส่เลยว่าศาสนาแห่งผู้รู้ เออ มันบ่ได้เกี่ยวกันเด้กับว่าศาสนาคริสต์อิสลามนั่นยังเป็นอัตตาตัวตนอยู่มันเกี่ยวกับธรรมะเออเป็นธรรมาธิปไตย เออเป็นความสมัครใจเป็นความบริสุทธิ์ใจที่เฮาเคารพนอบน้อม เป็นความบริสุทธิ์ใจต่างหากเพิ่นบ่ได้บังคับเฮา บ่ได้เอาอาวุธปืนมาบังคับเฮาเลยแต่ว่าใจของเฮาน้อมลงไปเองเพราะว่าเฮาเห็นความจริงตามคำสั่งสอนของเพิ่น เออ หมายถึงว่ามีคุณเกินวัตถุสิ่งของ เออวัตถุสิ่งของ บ่ได้มีคุณเท่ากับการกระทำที่พระองค์พาพวกเฮากระทำและนำหมู่สัตว์ทั้งหลายพ้นออกจากทุกข์ได้นี่แหม เออบ่มีผู้ใดนำคำว่าทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคออกมาแสดงได้บ่มีผู้ใดชี้แจงคำว่าอนิจจังทุกขังอนัตตาได้มีพระศาสดาผู้เดียวนี่ และเฮาจึงทำตามแบบนี้ เมื่อมีความเกิดก็ต้องมีความบ่เกิดได้นี่นะผู้ใดสอนเพิ่น เพิ่นฮู้เอาเองของเพิ่นนี่แหละมันมันเหลือวิสัยของเฮาเฮาก็ได้เดินตามทำตามแค่นั้นเอง นี่แหละ ถึงว่า แล้วคนที่ว่า ติดต่อถามเขามาว่าร้านพระร้านใด เออ เดี๋ยวจังสิบอกอีกทีนึงดอกจื้อร้านบ่ได้ ตาตาอีมันเฮ็ดพระก็นั่นชื่อว่าจังใด หลายองค์ล่ะอีอันนั้นก็เลยอีเกียบบ่ ฮะ กิบบ่ โอ้ยจื้อบ่ได้อีห่านี่ก็เลย <laughs> เออเดี๋ยวร้านพระสิบอกเดี๋ยววิธีนั่นก็ติดต่อกันเอาเองตัว แล้วเฮาสิสร้างอีกอันนึงอันเป็นพุทธจักรพรรดิ อาจจะเป็นพระพุทธจักรพรรดิที่เป็นต้นแบบต้นฉบับ เฮาสิลงทุนเป็นผู้สร้างแบบเองเฮ็ดเอง เออโดยอาศัยเขานั่นแหละให้เขาเป็น เขามีฝีมือทางช่างแต่ว่าเฮาก็ให้ทุกคนน่ะผู้ละบาท มารวมกันสร้างแม่แบบแม่พิมพ์เป็นต้นแบบต้นฉบับ เอออยู่ในประมาณล้านกว่านี่แหละ ขนาดแบบมันได้น่ะเนาะ <laughs> เออสร้างพุทธจักรพรรดิแล้วก็เป็นแก้วที่สร้างยากที่สุด เออให้ความสำคัญว่าอันใดมันยากที่สุดมันก็ยังบ่ทันได้ยากสำหรับพระพุทธเจ้าเฮานำธรรมมาแสดงเด้ เออพระองค์เสียสละชีวิตตัวเองตัวเองออกมานี่เท่าใดล่ะ เออ ทุกพระภพทุกพระชาติของพระองค์เอาชีวิตแลกมาแลกมาเด้ นั่นแหละถึงบอกว่าซ้ำวัตถุใดๆในโลกนี่เฮาบ่ได้เสียดายเลยภาษาเงินทองและเพชรหรือไผสิมียศถาบรรดาศักดิ์ตำแหน่งอำนาจใหญ่เพียงใดก็ตามนะมันฆ่าคนได้ก็ฆ่าได้แต่ร่างกายเฮาเท่านั้นแต่ว่าใจเฮาฆ่าบ่ได้ก็แล้วกัน ใจเฮาอยู่นำพระศาสดาจักบ่ล่ะ ถึงว่า นำพาทุกคนสร้าง แล้วก็สิเป็นแบบพิมพ์แรกของโลกละมั้งที่มาหุงแก้วได้ใหญ่ปานนี้นะหน้าตักสองเมตรห้าสิบ เออหรือสามเมตรพุ่นละ เดี๋ยวสิคุยกันก่อนว่าสิใส่ทุนเท่าใดเฮาสิเฮ็ดเอง เออเฮ็ดได้ซ้ำนี่ล่ะชีวิตนี้ก็เฮ็ดไปนะ แต่ที่ลึกเข้าไปนะมันบ่แม่นคุณค่าของวัตถุเด้ คุณค่าของใจ ชีวิตนี้ก็ยังบ่คุ้ม กับการที่ เอาเฮาเฮาเอาชีวิตเฮาเอาหัวใจเฮาเอาหัวเฮานี่ให้พระพุทธเจ้าเหยียบทุกอย่างพระบาทเฮาก็จะมันเป็นของสกปรกสำหรับเพิ่นอยู่ซื่อซ้ำไป นี่แหละจังว่าเฮาเฮ็ดด้วยหัวใจของเฮาเองให้ด้วยความบริสุทธิ์ของเฮาเอง เด้ออะไรพาเฮ็ดทุกคนเห็นคุณค่าอันนี้ เออ นำความเสียสละผู้ละบาทสองบาทมาแล้วมาซอยกัน ซอยเจ้าของเองแหละที่จริงบ่ต้องมาซอยไผล่ะซอยเจ้าของเองความจริงคือช่วยตัวเองเด้ นั่นแหละ สิ่งที่พระพุทธองค์เพิ่นทรงใส่มากที่สุด ในความเชื่อมต่อประสานสมานมิตรในสัตว์โลกทั้งหลายคือเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา เมตตาทำความจุนโลกถ้าบ่มีสิ่งทั้งหลายเหล่านี้โลกพัง นี่ที่เขากำลังฆ่ากันอยู่เดี๋ยวนี้ เพราะว่าความเห็นแก่โตนั่นแหละ เออสร้างบารมีอันใดถ้าบารมีอันนั้นเต็มแล้วดีแล้วสมควรที่จะแบ่งปันเด้จังสิแม่น บ่แม่นเก็บไว้กินเองแล้วข่มเหงผู้อื่นให้กระทำตามตัวเองบ่แม่นแบบนั้นเด้ เออนั่นแหละคนมันเป็นบ้านำมื้อนี้จึงเที่ยวเวียนว่ายตายเกิดบ่รู้จักจบจักสิ้น นะแต่ว่าเฮาสิพยายามนำคำสอนของพระศาสดาเฮา ออกแสดงซึ่งเป็นธรรมะบ่เกี่ยวกับศาสนาใดความจริง เออความจริงทุกทุก บ่ว่าสัตว์บ่ว่าคนที่มีศาสนาทางใดเกิดตายเสมอกัน มีความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเสมอกันหิวเหมือนกันร้อนเหมือนกันหนาวเหมือนกันเออมีความ มีความรักความเมตตาโดยพื้นฐานจิตใจทุกคนมีแล้วโลกมันต้องการอันนี้เด้โลกต้องการเมตตา กรุณามุทิตาซึ่งกันและกันและสุดท้าย ที่มันเกินความสิลังได้เกินความสามารถเฮาสิเฮ็ดได้คือ อุเบกขาเฮาจึงว่างมันว่างในอนิจจังทุกข์และอนัตตา นี่แหละสัตว์โลกทั้งหลายมีความปรารถนาซึ่งเมตตาซึ่งกันและกันอยู่แล้วกรุณาช่วยเหลือแบ่งปันซึ่งกันและกันอยู่แล้วมุทิตาบ่มีผู้ใดอยากอิจฉาไผดอกโดยความเป็นจริงมันมาแล้วและอุเบกขาเป็นตัวว่างจิต ทิ้งจากสิ่งทั้งปวงนั่นแหละเอาพอ เอามาว่าไหมเอา